พามาดู เสียงธรรมชาติเนาะ พวกนกพวกอะไรต่างๆเนาะก็เริ่ม สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กเนาะเพราะว่าพอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จก็เห็นมองเห็น พวก กุ้งหอยปูปลาตาม นะ ก็หากิน ตามภาษาสัตว์เนาะ เดือนหน้าน่าจะเริ่มเก็บเกี่ยว น่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนหน้า แต่ปลายเดือนนี้น่าจะเริ่มแล้วเริ่ม พามาฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกาเสียงกบเสียงเขียด นี่คือวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลหยุดยาว3 วันเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็เดินทางมาแต่เช้ามืด รถก็ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าคนก็ออกต่างจังหวัด เพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ พอ จากผมตรงที่ผมยืนเนี่ยไปที่อำเภอพนมทวนก็ประมาณ2 กิโลถ้าไปกาญจนบุรีก็24 กิโล23-24 กิโล ประมาณนี้ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ที่ขึ้นชื่อหลายแห่ง ใครมีโอกาส ได้เดินทางมาแถวนี้ก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวิถีธรรมชาติแบบท้องไร่ท้องนาเนาะ ฝั่งโน้นก็เป็นภูเขา ฝั่งพนมทวนไปฝั่ง บ่อพลอย เอาธรรมชาติสวยๆงามมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนครับผมไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไรก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ประสบกับความสุขสมหวังสมปรารถนาทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีครับ